จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเกตูเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เจตูได้เดินทางมาหาคุณพี่แตนหรือว่าเจ๊แตนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นคนมีเส้นแล้วก็เพิ่นเป็น มีภูมิพญานาคแล้วก็ว่าเป็นบ้านเรือนไทยว่าซั่นว่าต้นไม้ใหญ่เป็นบ้านเรือนไทยแล้วก็มีแม่นางไม้แม่พญานาคนี่ล่ะเพิ่นลงมาให้ เล่าตลอดเพราะว่าอยู่ติดกันกับเฮียนเล่าค่ะ ได้โชคได้หมานมาแตกสามตัวก็ได้พี่น้อง
จะได้ก็เจ๊ตู่
เพิ่นว่า
มองนี่ได้เนาะ
แม่ เอาเนี่ยค่ะ กระติดสถานที่ของเราเด้ เรามีหม่อง บอก ต้นเต็มต้นเต็มต้นเต็ม
ต้นบก ต้นเต็ม
ต้นเต็มต้นเต็ม
ต้นเต็ม อันนี้บอกเพิ่นขอได้
ต้นเต็ม
จ้ะ
เฮียนเรียนไทยเพิ่นเด้นี่เจ้
เป็นไทยเพิ่นบ้านเพิ่นนี่
บ้านเพิ่นเด้นี่เออ
เดี๋ยวเอากัน
บ้านเพิ่นว่าซั่น
เพิ่นสิเอาธูปเอาหยังมาอั่นขอลองเบิ่งว่าสิตรงกันกับเลขที่เราให้เฮาบ่ที่ว่าเราฝันแหมเนาะ เบิ่งปาด ลูกหลานมามือเป่าเด้อแม่เอ้ยมื้อนี้แต่ว่า ลูกหลานก็สิมีมาฝากอยู่ค่ะอันรอบหน้า
มาหมองนี่ได้เหมือนบ่แม่นธรรมดา
เฮายังบ่ทันได้รู้อยู่ว่าเพิ่นสิให้แบบใดจั่งใด
มีคนมาขอนี่ก็คือไป12 ล้าน เพื่อนเจ้าแม่เพิ่นอยู่นี่เนาะเจ้าแม่ตะเคียน
เป็นเรือนไทย
เป็นเรือนไทยว่าซั่นนะคะ ตอนนี้ก็คือรอ
เบิ่งสถานที่พี่น้องสถานที่เจตู่เอารถเข้ามา
งานพ่อก็ดอกไม้ปู่เอ้ยครับ ได้ไปแจ๊ก
เรือนไทยคือยาวาพุ่นบ่เนาะจ้ะที่เพิ่นมาเข้าฝันบอกน่ะแม่นบ่ค่ะ
อะไรมั่ง จ้าคุณเด้อ
นี่ล่ะเพิ่นว่าหม้องนี้ล่ะเป็นเรือนไทยตั้งโคโม
แม่น นี่ล่ะนี่ตั้งกระโมยยันไทยเพิ่น
อยู่ตรงนี้เลย
นี่ล่ะ
หอมถูก อันนี้อันสิพาทาแป้งแม่นบ่จ้าบัดเนี่ย
เป็นท่าแป้ง
แต่ว่าเลขฝันนี่สิเข้ากันบ่กับทาแป้งว่าติ
จ้าที่มีคนเขาแป้งเข้ากันบ่
อืม
มาไปแล้วเด้อลูกหลานที่เพิ่นมาเบิ่ง สิให้คือกันกับลูกบ่ บัดนี้สิมาขอใหม่เด้บัดนี้สิคือกันบ่เพิ่นมาเบิ่ง สิถูกรางวัล60 ล้านนะปู่เด้อ บ่เอาดอกกัน12 ล้านก็จะบ่มาถวายพระเจ้าสิมาเฮ็ดฮอดบ้านให้ใหม่ให้เติมใหม่เบิดบัดนี้ ให้โชคให้ลาภเด้อ
คนเห็นหลาย บัดนี้ ให้ปังปังเนาะ คุณพี่ติ๋ม
วันนี้เราจะ
เราได้ตลอด
ส่องเอาแม่นบ่ค่ะ
ได้มาตลอดว่ะต้องเอา
เอาหม่องใดหม่องนี้ติพี่น้องจังสิเห็นนำ
โอ้ย
โอ้ยเห็นแล้วดินี่เบิ่งส่ง
คือเห็นบัด
แปลว่าจั่งใด
หึ
ไม่
ฮะ เห็นแล้วบ่ค่ะ เอาชัดๆเอาชัดๆค่ะ
อาจจะให้ทั้งสามโตวทั้งเทิงแล้วก็สองโตวตารางก็ได้
เป็น8 3บ่
ตัวใดก่อค่ะ
ล่าง
หือ
หึ
แม่น เป็น83บ่
คุณพี่ติ๋ม
ในล่างนี่นี่
ล่างบ่จ้า
มันเสล่างนี่นี่ มันเสล่าง83
83
ในล่าง
ปาด
ในตารางตัวนี้
ในสองโตวก็จ้า
สองตัว83เหมือนเกิงอยู่
ตัวบักใหญ่เลยบ่ค่ะอย่างงามเลยแม่นบ่
ยังงามเลยมัน83โอ้ยกูจะได้บ้านใหม่อีหลีตัวนี้สิได้งามกว่าเก่าตัวนี้
อันสามตัวตัวใดจ้า
สามตัว4 7 6 7
อันนั้นเป็นความฝันเพิ่นมาบอก
ความฝันเด้อค่ะอันนั้นอันนี้เพิ่นอยู่ของอยู่เรียนไทยเพิ่นนี่ส่งเรียนเพิ่นนี่อยู่บ้านเพิ่นนี่เพิ่นให้83เพิ่นให้ 83ล่าง
อืม อืม 83ล่าง 467นี่บนบ่ค่ะอืม
แม่น แม่นบุญ 467บุญ
อืม
83ล่าง
ตรงเด้อจ้าซี่ให้เบิ่งนะ
บ่มัน8เลข3เลข8เลข3
ข้างกันเลย
จ้าข้างกันเลย83
ค่ะ
อืม
ล่างนะจ้านี่ ล่าง
ล่าง
ล่าง เอ้ย บ้าน
83ลางมาสั่นค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นยากลงยากอยู่โซะต่ำตัว นี่หลังใหญ่หลังก็ขึ้นยากลงยากผู้เฒ่า อยู่หลังต่ำมันสิ
เฮ็ดหัวขั้นใดให้ขึ้นย่างง่ายๆบ่จ้า
เห็นว่าได้ให้งามขึ้นไปสบายตัว ได้83เด้อ
ตัวได้ก็ค่ะ
83
สี่มาอีกก็ด้วยค่ะ
83
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อสี่ไปเด้อเดี๋ยว
จ้า
FC ขยายให้
8
FC เบิ่งอย่าเฝ้าเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ขอขยายก่อนนะคะอ่ะนิ่งๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามานะคะ ตรงที่พี่แตนเพิ่นสี่ไว้นะคะ เพราะว่า มองนี่ท่าไปแล้ว
2 ล้าน
แม่ตะเคียนมันบ่ค่ะ
จักล้านก็จ้า
12 ล้าน
12 ล้าน
จ้า
12 ล้านนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้า
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่เขาตัวใดค่ะ
งวดที่ผ่านมาเขา ว่าบ่งั้นเนาะ
ค่ะ ว่าเพิ่นมาขอน่ะถือ12 ล้าน
2 ล้านมันไปซื้องวดบ่งั้น
ค่ะ
ตัวเพิ่นเข้า
รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งแล้วมันว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยว่าซั่นเพิ่นไปซื้อได้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
มันสุกใส่รางวัลที่หนึ่ง
เพิ่นไปซื้อใบรางวัลที่หนึ่งเลยเพิ่นได้
แนวสิให้เฮาเล่าไล่ให้ฟังมันก็ไล่บ่ได้เนาะ
จ้ะ
จ้ามันหลายโตเนาะหกโตเนาะ
เราบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
<laughs> มันบ่แม่นเราถูก
แล้วสิไล่ได้
งวดนี้ก็ฝาก FC นะคะเนาะ
จ้าฝาก FC ทุกคนอันหลานนั่นก็มา ต้นพ่อกำเต็มนี่ล่ะผู้เพิ่นอยู่
ค่ะ หมองนี้นะคะเนาะ
กินของเพิ่นหม่องนี่ห้องคำ
ค่ะ
ห้องคำ
เป็น
ทองคำ
จ้า
ฝาก FC ไว้นะคะก็สิเป็น
ฝาก FC ทุกคนค่ะ
ตัวเลขที่ซองกับ
ที่เลขซอง
ยา นั่นบ่ค่ะ
จ้าที่เลขซองกับยาใน83ลาง
ค่ะ
ที่ยามาให้นั่น467
ค่ะหันมาทางนี้นะคะพี่แตน
เพิ่นมาบอกว่าจังใดก็จ้า
อ่ะย้ำตัวเลขให้ FC
เพิ่นมาบอกว่าวันที่4มาสิไปแล้วเด้ อย่าน่ะอายุ67ปีเพิ่นบอกนั่น
ค่ะ
เพิ่นมาบอกนั่นก็เลยตี467
ค่ะ
ค่ะ
แม่นแม่นเพิ่นแม่นตลอด
คันเพิ่นมาบอกยามใดนี่บ่พลาด
จ้าแม่นตลอดบ่มีพลาดแต่ว่าจะไปกินเหล้ากินเหล้าจิต
ค่ะ
จิตเพิ่น
ค่ะ
467
จ้า467
เลขความฝันเนาะ
กับ
มาเขียนพี่ก็เขียนไว้คือกันไว้ถ้านี่มาเที่ยงคืนเบิ่งมือสิหน่อย
ค่ะ
มานี่เพิ่นแล้วมาบอกเพิ่นว่าโอ้ย หลานสิบ่ได้อยู่เบิ่งไร่เบิ่งนาให้เด้อ มาบอกเพิ่นบัดนี้กันก็เลยก็สิอยากให้นั่นล่ะ
ค่ะ
อยากให้มี
อืม
ค่ะ
ก็เลยมาให้
เพิ่นบ่อยาก เพิ่นเลยมาบอก
ก็เลยมาบอก
คันมีโชคเพื่อ คันมีโชคแล้วก็สิบ่ได้ไปก็สิได้มาเฝ้ามาอยู่นำเพิ่นเนาะ
ก็ได้มาเฝ้าก็บ่ได้ไปอยู่เพิ่นตลอดบัดนี้
จ้า
เพิ่นก็สิได้มีหมู่มีหยังตลอด
ค่ะ
คันเพิ่นให้สามตัวสองตัวมันก็บ่ได้ไปล่ะ
คันเพิ่นได้สามตัวนี่ แม่นก็บ่ได้ไปก็ได้มาอยู่นำเพิ่น
ค่ะ
คันบ่ได้ก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นแล้ว
ก็สิ ค่ะคัน
ก็ได้ไปแต่มันทุกข์เนาะคันเพิ่นได้นำเพิ่นก็แต่ว่าก็แม่นตลอดนะ
มันก็ต้องได้ไปหา คันเพิ่นมาให้ยามใด
แต่ปกติก็ได้น้ำเพิ่นตลอดสามตัวก็เคย
จ้าได้เพิ่นตลอดสามตัวก็เคยได้มาค่ะ
ได้
แม่น
งวดนั้นได้ตัวใดก็ค่ะสามตัว
สามตัวมันได้0662
062
แม่น
มาบอกเป็นโตเลย
06 แม่น
ค่ะ
เพิ่นมาเขียน58เพิ่นก็มาเขียนให้ขาพุ่นเด้
อ
เพิ่นืเขียนอยู่ขาให้เลย
ม
อันพ่อใหญ่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
เอามาหยังเลขหยัง58คือมาอยู่ขาเจ้าว่าซั่น เพิ่นมาเขียนให้
บัดนี้สรุปงานนี้เนาะจ้าก็คือ
สรุปงวดนี้ก็
ยามาบอก
ย่ามาบอกเด้องวดนี้ บนเนี่ย467ล่าง83เด้อ
ค่ะฝาก FC ไว้เนาะค่ะเนาะ
ฝาก FC ทุกๆคน
เป็นแนวทางเนาะ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์